โอละนอ เอาจังสันละลาวันทองเพิ่นว่าเมาปื้มลืมจนเมาตนลืมตายเมากายพันลืมแจขั้นเมาขัวพันลืมพอลืมแม่ละวังแน่ความตายสีมาหอดมาถึง แล้วเพิ่นว่าจังไหนว่าที่ให้สร้างน้ำให้ทำบุญเพื่อเป็นทุนเสบียงท่านขามวัฏสงสารเด้อพี่น้องทุกท่านเด้อพี่น้องทุกท่านให้จำ ไว้ โอ้ย ละหนอ เจ้าลอละเลียง แล้วว่าจังไหนก็ลาเพิ่นว่าสะอาดสุดได้แจ้น้ำกันบนะตีนมือสันย่ำแค่ชลามีวิชาพอรู้มากคมโลภมากพอความกินบนะไว้ปากเสียสินไว้กินตกต้นไม้ไก่อันไหนก็พ่อไก่แต่อย่าใกล้ความตายบนะขายอันไหนก็พ่อขายแต่อย่าขายขีนาถาอันไหนก็พ่อถาแต่อย่าถามืออื่นมือฮื้อถือไหนก็พ่อถือแต่อย่าถือที่ตีมานะพระอันไหนบ่ทอพระยาย่ามยามหยังบ่ทอยามพวกยามหมู่อยู่หยังบ่ทออยู่ในศีลกินหยังบ่ทอกินในถ้ำน้ำหยังบ่ทอน้ำอุปถากยากหยังบ่ทอยากปฏิสังขรณ์มานะถอนหยังบ่ทอถอนกามมาคุณบุญหยังบ่ทอบุญมันประชาหาหยังบ่หายากก็หาตนสนหยังบ่ทอสนน้ำสมาธิศาสตร์หยังบ่ทอศาสตร์พุทธองค์ลงหยังบ่ทอลงอุโบสถงดหยังกะบ่ทองดทำซัวไผกะฮู้อยู่ตัวนี่ชื่อว่าปัญหาผู้เพิ่นมีปัญญาสืบสวนค้นคว้าถึงสิว่าซัวๆกะรู้แล้วเป็นดีปะนะผู้เพิ่นรู้บาลีสนน้ำสมาธิจังแม่นโพธิบาทแปรซ้อนแปรหนุนรู้จักโตนตะกุลภาษาลายานะแล้วตั้งธาตุอัคราจนหอดลงโตลู่จักธาตุขันโทแจ้งจัดหลักสูตรเพิ่นลดเล่นเหลี่ยมบุตรตามสูตรคาถาเว้าเพิ่นแก้ปัญหานอกไม่ใส่เรียบสุภาษิตเพิ่นเปรียบละบ่ผิดจากเกลามขึ้นแล้วคนเฮปากคนสวอบเป็นจังสันละพอผมอธิบายขอขอบคุณหลายๆตามใจเจ้าว่าเพิ่นว่าบ้านไก่ทาแต่บ่อึดน้ำกินพะนะกับว่าไทยปันดินละบ่มีหมอใส่บาทนิยาเลี้ยงไก่ละบ่มีโตขันไผอยากเห็นสาวันให้เปิดสินในวัดพะนะขั้นสิเว้าให้ชัดตามได้เรียนมาฟังแต่ว่าปัญหาสอคนไก่ไก่คอนี่เพิ่นจัดไว้อะนะปาแสนดีก็แต่อย่าเปิดตีหลีเศร้าเศร้าเพิ่นว่าพะนะ แล้วเพิ่นว่าบ้านไก่ทาแต่กึดน้ำกินนั่นคือเฮือนไก่วัดบ่หูท่านศีลจิตใจหดหูน้ำกินนั่นมีอยู่แต่ว่าขาดน้ำใจบ่มีความเลื่อมใสศีลท่านการก่อเป็นจังสันละพอจังว่าอึดน้ำกินบัดนี้ไทยปันดินละบ่มีหมอใส่เพิ่นว่าไทยตีหมอที่คอมันก่อนขั้นตีรวยอีเลิงตีกลก่อนใบ บ่สืดมอไซค์พอแจกใจขายหมดคิดว่าตัวทำผินใจไปบ่มีอันโบราณถือคำนั้นจำมาต่อจังว่าสร้างมีดได้ใส่มีดบานสร้างหมอได้ใส่หมอแตกแหกกันมาจะพุ่นจนเท่าทุกวันในธรรมะที่ฐานนั้นเปรียบใส่ใจมนุษย์ผู้ลำพ้นสติดีมีปัญญาฉลาดแล้วสอนผู้อื่นให้ทำตามแต่ตัวเองไม่โลภมีโกรธมีหลงเพิ่นว่าแล้วก็จังสละเพิ่นจังได้ว่ายาเลี้ยงไก่นี่บ่มีตัวขันผู้ลางคนเถียงกันว่าเล่าเลี้ยงไก่แม่ขั้นสิเว้าให้แน่ตามสูตรลักธรรม เป็นว่าพอเล่านี่อุปถัมภ์บุตรตาเลี้ยงลูกทั้งผมลมผมถูกผูกขัวแรงง่ายทั้งของหาบของไฟจักบ่ายขาแตงมีอันไหนกระแบงใบทาบุตตาบัดเข้าใหญ่ขึ้นมาเปิดหนีออดหลอดออดบ่มีผู้ตอบตุ่มตองแทนคุณก็จังได้เรียกว่าบุตรตายายเล่าตำเที่ยวหากินเศร้าคำหยกอยู่อยากใหญ่ส่วนลูกสาวลูกชายป่านปิดทิ้นแม่ไผของถูกเมื่อเนตามหลักความจริงก็ดีคือความบางอีกก็คือยายเลี้ยงไก่ เอา บัดนี้เจ้าว่าศาสนาสวยศาสนาแหลมกะอวยอวย แล้วจังสั้นละลาเพิ่นว่า2,500โลกาสิไหววันพนาวันทองแล้วคนนั้นตายว่าสันไปอินให้ใส่กรรมและยังสิคำอยู่ได้แต่ผู้เพิ่นมีสินอินถักมานิมิตใส่กรรมทำหายแล้วขั้นกายไปถึงปีหน้าปีสิมาฝ่าไม่ไก่สิเปิดเข้าสารแม่ม่านเปิดตองปางป่ายางให้ใส่แมวแล้วบักแดงกะสิเลี้ยงลูกไก่ไม่ไผ่กะสิเกิดเป็นฉีปีเดือนนับมือสวยง่วงคุ้ยนับมือหายากต้นศิลาจากหญ้าหน้าอ้อป่าแซงลังบอนฟ้าสีแรงลังบอนนั้นมีฝนอินหนักมาปันดนใส่เสหน้าเท้าดาวสีนี้ไก่ฟ้าลาขี้พอใส่สองวันทองเอ๋ยลาของโบราณเนอว่าไว้ฟังขานเสียบากรขาวพรพร โอ้ย โอ้ยน้องโอ้ยน้องโอ้ย นาง แล้วเพิ่นมาดินที่น้ำเกิดก่อนคนเกิดทุยหลังเดี๋ยวนี้พังหินก้อนทำปุ่นในมุนมุนทำถนนรถวิ่งดังกองทัวทะลังทั้งเครื่องบินอยู่ฟ้าเล็กก้าพากลางเขาบ้านเมืองเฮาคมสีดีดอกตัวแซวเหลียวพอเบิ่งเรือหัวบนฟ้าขนาปานขันเมืองมานขันเมือง มานพานดาวเทียมอยู่ฟ้าคอยตาเบิ่งเอาคำโบราณเพิ่นเว้าเฒ่าแก่คอยฟังตั้งเป็นยนต์ยันหอพานดาวขาวแจ้งพ่วมเป็นแสงบนฟ้าตกสมัยมันมาเล็กกาพาแลนหมดทุกแดนทิพย์ไตแก่บ้านฟังเมืองมีอยู่หลายมือเรื่องขั้นศิวาจากไผเดี๋ยวนี้หมดสมัยป้าดงดอนดาวประชาชนนาแน่นประชมกันปันปัวแล้วไก่แล้วพอไก่แล้วแม่ไก่สิโบบาดลาบาแตงสร้างหน่วยไปคนดีเกิดการได้ไรและเป็นให้สองไฟเร็วกันกำดังปั่นในละเป็นสายยนสายยนแบ่งปนกันไปใส่กาได้เด้อละเป็นคนทางพิษตั้งไปบุญผู้มีบุญกาผู้ทำบาปให้สองข้างแบ่งทางผู้หนึ่งทำกะเด้อละเป็นบุญสั่งผู้หนึ่งลากของเขาผู้หนึ่งเขาของคนผู้หนึ่งทำท่านไว้ ท่านไปไปเด้อเมนี่กะบังคนทางทางดีคนอย่างผู้หนึ่งเกิดไกลฟังผู้อยู่ข้างหน้าสวรรค์ฟ้าบ่ปานบ้านต่างบ้านบุญบ่คือกันทั้งน้องหันแจงงานกินเหล่ากะจังว่าทั้งคนโตเป็นหัวดำหัวดอนเต่าออกก่อนน่ะจนว่าหัวขาวเต่าไก่เศร้าหัวดำยำกากผ้ากันทางทางไปทางดีมีสื่อจื้อนั่นเด้อหอดลูกหอดเต้าขันไปเบาว่าดีเลี้ยวเพิ่นว่าทุกมือนี่ยุคทินกาขาวพนาลาสิบไทยเล่ากำลังสามัคคีพีกันชั้นน้องฟังเอาเด้อนวลลามาหานินเจ้าถิ่นทินกาขาวเจ้านั้นฟังขาสิว่าไปเลี้ยวเพิ่นว่ายุคนี้ตำรวจทหารศิลักษาหมู่เจ้าบ่ให้เข้ากาดแดงบ่ให้แกงขาดหมออึดอยากมาแพงหญิงแสวงหาสู่ผู้ไก่ทาป่าโอดได้ปรากฏขึ้นมาว่ากันขั้นเบาถึงความหอนค้นเขาโพสีสามมุม โอ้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 ย ลอดตาถึงจังสีมุมออกไปเขาห่มโพโพเก่าอยู่ว่าไก่บ่ไก่โพใหญ่อยู่ในวัดปนาเมียแล้วไหวพระพุทธถึกแต่ทองคำไหวพระธรรมถึกตั้งแต่ใบลานและไหวพระสงฆ์ถึกแต่เจ้าหัวลูกหัวหลานอยู่บ่นั่นเขียนก่อนอักษรธรรมกำกล่าวเขียนตัวเล่าส่งให้ขันพ่อใด ขันเมืองเอา ละคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเรียกว่าองค์พระธรรมห้อยอยู่นำศาลาและสิมมานั้นเอาลูกทองมาปั้นดินเผาเฮาก็ว่าแทนสัมมาพุทธเจ้าดอกเฮาไหวคำขึ้นแล้วขึ้นต้นว่าพุทธังสัมมนาคตังธัมมังสัมมนาคตังสังฆังสัมมนาคตังพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนั้นเป็นบุญเฮากะวายบ่เป็นบุญเฮากะวายโพสีสามงานะโมตัสสะบะไว โอ้โอ้ยสถาไทย ให้หินตองใส่ห้องงอง โอ้ยน้องโอ้ย นาง